สามเดียวนี่ไง
ทำไมมันหนักอ่ะ
คุยอะไรนักหนาเนี่ย
ทำไม่จานว่าหนูเอาออกไม่ได้อ่ะ
อยากแกะดู
เอาอะไรออกคะ
เอานี้ออกอ่ะ
เอาไปทำไมคะ
เอาเอาไว้ถืออ่ะ
ไหนบอกสิวันนี้ใครให้นมหนูมา
เออโฮมหมิว
ให้มาทำไมคะ
อ่าหนูแค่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 ล็อกกับลำโพงหนูหนูตั้งใจมา
อะไร ฮะ จะบอกเขาให้ตักนมเนี่ย
เฮ้ย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ลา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 
สวดมนต์หน่อย สวดมนต์ตอนเช้าสวดมนต์ยังไง
นะโมตัสสะวะ
ไม่ใช่นะโมตัสสะพระเยซู
โต
สวดมนต์ให้พระเยซู
พระสูโพโลกของท่านโพได้พอพอตีได้ได้พระในสูโพโลกของท่านพอได้พอตีได้ได้พระสู
อะไร อะไรมีแค่นั้นล่ะ
โล
พระบุตรพระจิตอะไรเร็วๆเข้า
พระจิตพัดมีพระเจ้าพาขอดไปพอแก่หนูแม่หาหาพี่อาทานี้เปลี่ยนศาสนาพระบิดาและพระบุตรและบิดาเด็ก
พูดชัดๆดิโอ้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ไม่เอาไม่ต้องถ่ายรูป
มันมีไม่ได้ถ่ายรูป เร็วๆค่ะเข้าไป
ไม่
เดชะพระนาม พระแม่อะไร เดชะอะไรนะ
พระบิดาและพระบุตรและบิดาเด็ก
Head
โชอาทีเอโชทีเอโช
me and toe
เอ โชอาที
head show and me and toe
เอโช ทีเอโช
me and one
ช่วยแกะหน่อย
เอ
eye
สิคืออะไรเนี่ย
ยู เอมา
ช่วยแกะหน่อยสิคืออะไรอ่ะ
ไหนทำหน้าสวยๆดิยิ้มสวยๆดิ
หนูแกะให้น้องพบก่อน
แกะได้เหรอหนูแกะได้เหรอเฮ้ยอันนี้มันนมผงแกะทำไมลูกต้องไปชงกินกับน้ำแกะไม่ได้น้องพบจะแกะทำไมคะ
อยากดู
บอกน้องพบ ไม่ต้องดูเดี๋ยวมันหกเลอะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแกะไม่ต้อง แกะ
bye bye ก่อนลูก bye bye ก่อน bye bye กล้องหน่อยหันมา bye bye จุ๊บจุ๊บก่อน
ไม่ต้อง